คุณผู้ชมจำได้ไหมครับวันเฉลิมจากทองเนื้อเก้าเดี๋ยวให้ดูภาพหน่อยนะฮะ โตขึ้นแล้วตอนนี้นะฮะและหลายคนเห็นภาพแล้วบอกว่าอยากเห็นจังเลยว่าเมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับน้องเมลิคนะฮะหรือว่าวันเฉลิมตัวน้อย
ครับผม
4 ปีที่แล้วเดี๋ยวคุณดูภาพนะแจ้งเกิดเนี่ยแหละครับ
อ่า
จากบทวันเฉลิมในเรื่องทองเนื้อเก้านะฮะ
ครับผม
ตอนนี้น้องอายุ6 ขวบ 9 เดือน
ครับ
นะครับ ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อขึ้นทุกวันดูสิครับ แถมเป็นเด็กน่ารักเพราะว่า
โอ้โห
รู้ไหมว่ารู้จักช่วยพ่อแม่
ครับ
นะครับทำงานบ้านด้วย
โอ
อื้
เช้านี้คุณจะได้มีความสุขแน่นอนเพราะว่าหลายคนคิดถึงเขาเจอหน้าเขาแล้วจะหายคิดถึงนะครับน้องเมลิคมาพร้อมกับคุณแม่นะครับขอต้อนรับน้องเมลิคและคุณแม่ครับ
ม
โอ้สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับเชิญเลยฮะ
ครับ
อ๋อยิ้มเขินๆด้วยสุดหล่อ
เชิญครับเชิญครับ
จากที่เห็นในทองเนื้อ
โตแล้ว
เฮ้ย
เก้าตอนนี้ก็โตขึ้นมากนะฮะ
high five
<laughs>
นี่
เป็นหนุ่มแล้ว
มาก่อนเข้ารายการต้องซ้อมกันหน่อย
นี่ ต้อง high five หน่อย
ซ้อมกันหน่อยซ้อมกันหน่อยนะครับเมลิคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อีก6 ปี
ฮะอะไรครับ
อีก6 ปี
อีก6 ปี
อีก 6 ปี
อีก 6 ปีอายุอีก6 ปี
อายุอีก6 ปีคือเท่าไหร่อะแม่
ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
เออ
อีก6 ปีนี่คือกี่ขวบครับ
ขวบ
6 ขวบ
อะไรฮะ
6 ขวบ
6 ขวบ
6 ขวบ
คือคุณแม่อ้วนนะคะน้องเมลิคนี่คือภาษาไทยยังไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมคะเห็นว่าพูดได้ 3ภาษา
ยังไม่ร้อย ค่ะยังไม่ 100%นะคะ
ไม่
ค่ะ
ค่ะ
มีกี่ภาษาคะที่พูดได้
สามภาษาไทยอังกฤษแล้วก็
มีภาษาอะไรบ้างคะ
Turkish ค่ะ
โอ้แล้ว
ก็คือภาษาตุรกี
ค่ะค่ะ
หลักๆในบ้านนี่ใช้อะไรกันนะฮะ อังกฤษหรือว่า Turkish ฮะ
อืมส่วนใหญ่จะ Turkish นะคะเพราะว่าเขาจะอยู่กับคุณพ่อมาก
อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วภาษาอังกฤษเหรอครับ
ภาษาอังกฤษก็พอได้ค่ะ
ครับ
คือได้จากโรงเรียนด้วยแล้วก็ได้จากเวลาที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันนะคะ
ครับติดได้ไหมฮะติดได้ไหมมาเดี๋ยวติดฮะ
ค่ะ ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
ไม่หลุด
นี่
โอ้โหแต่ว่า น่าสนใจมากนะเวลาที่บ้านพูดกัน3 ภาษา
แต่ทำให้พูดช้านิดนึงค่ะ
จริง ค่ะ
อ๋อทำให้พูดช้านิด
นี่
พูด
นึงแต่ว่า
แต่ช้า
ช้า
ถ้าพูดได้ก็จะได้หลายภาษาไปเลย
ไม่เป็นไร แต่พอโตขึ้นได้3ภาษานี้ถือว่าได้เปรียบคนอื่นนะคะ
ก็ดีนะฮะ ใช่ไหมฮะ
โอเค
แล้วคุณแม่รู้สึกไงบ้างที่เรามีลูกชายหล่อขนาดนี้แล้วก็แบบมีชื่อเสียงตั้งแต่
โอ้ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
ยังเด็กอะค่ะ
ก็ภูมิใจค่ะ
อือหือ
ค่ะ ก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะว่าน้องจะได้มีโอกาส
เมลิคอย่าซ่อนหลังแม่สิเมลิคเดี๋ยวไม่เห็นหน้า
<laughs> นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เห็นว่าไปไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูป
ขี้อายไหมแม่
ค่ะ
ขี้อายไหม
<laughs> มีขี้อายค่ะขี้อายเหมือนกัน
ขี้อายไหมแม่
เห็นบอกว่าเคยออกไปซื้อของร้านสะดวกซื้อหน้าบ้านไปเซเว่นนะฮะ
ค่ะ คุณพ่อพาไป
เป็นชั่วโมง กว่าจะได้ซื้อของกว่าจะได้ออกมาจากร้านนี่จริงๆหรือเปล่าฮะคือคนเข้ามาขอถ่ายรูปเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ กว่าคุณพ่อเล่าให้ฟังค่ะอันนี้ช่วงที่ละคร
โอ้
on air ใหม่ๆอะค่ะ
ครับครับ
อืม
คุณพ่อไม่ทราบเพราะก็ยังใช้ชีวิตกันปกติเหมือนเดิมค่ะก็พาน้องไปซื้อนมหรืออะไรสักอย่างในเซเว่นใกล้
ค่ะ
อ่า
บ้านค่ะ ก็แบบ นานนานมากจนแบบเอ๊ะทำไมยังไม่กลับมาสักทีพอคุณพ่อกลับมากระหืดกระหอบกลับมาเออ you เนี่ยกว่า I จะออกจากเซเว่นได้เป็นชั่วโมงเลย <laughs> ค่ะ
นี่เมลิคอยากเล่นละครอีกไหมอยากไหม อยากเล่นละครอีกไหม
อยาก
อยาก
อยากเล่นละคร
เขาชอบไหมเวลาออกกองอะแม่ เวลาเล่นละคร
ถ้านับจากทองเนื้อเก้าอะค่ะตอนนั้นยังเด็กมากค่ะ2 ขวบ 2 เดือน
อือฮึ
ยังไม่ทราบว่าเขายังไงแต่ว่าคือมันจะเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งคือ เวลาอยู่นอกฉากเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ ติดอยู่กับแม่อย่างเงี้ยค่ะแต่พอเวลาเข้าฉากเนี่ยค่ะ5
ค่ะ
4 3 2แล้วเหมือนเขาก็นิ่งไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมก็คือไม่ได้แบบร้องหาเอ๊ะเราเคยเข้าฉากอยู่ด้วยกันตอนน้องเมลิกเล็กๆมีอยู่เรื่องหนึ่งใช่ดาวเคียงเดือน
มันก็เลยแบบ ไม่ได้ ดาวเคียงเดือน กับคุณ
อ๋อ
ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่เลยอะค่ะ
ธัญญา ใช่ค่ะเล็กมากค่ะ
แต่น้องก็ไม่กลัวจริงๆนะไม่กลัวกล้องไม่กลัวคน
ครับ
นี่เขาเหมือนใครรู้ไหมเหมือนลียา และเรารู้สึกว่าเขาอายเหมือนลียาป่ะ
<laughs>
นี่
ลียาน่าจะมากกว่านี้นะลียาไม่ยอมเข้าฉากเลยอะ
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักลียาพี่ลียาพี่หรือน้องลียา
ลียาพี่ลียา 8
น่าจะพี่
เออ
ขวบ
จะคล้ายๆกันเลยเนี่ย
อืม
เขินนะฮะเอ้า
นี่เขินหรือว่าอะไรแม่
น่าจะเขินค่ะ
เขินนะครับ
เขิน
ตอนนี้มีละครหรือว่ามีงานติดต่อเข้ามาบ้างไหมครับคุณแม่
ละครนี่ยังไม่กล้ารับจริงๆค่ะความที่
ครับผม
เพราะว่า
น้องยังพูดไม่100%ค่ะก็กลัวว่าเดี๋ยวดาราท่านอื่นจะมารอเขาเกรงใจเขา
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้เราคุณแม่คิดที่จะแบบเอาน้องไปเรียนภาษาไทยให้ภาษาไทยแข็งแรงขึ้นไหมอะคะเพื่อที่จะรับงานในวงการ
อืม จริงๆแล้วก็คือตอนนี้ค่ะไม่ได้ส่งไปเรียนที่ไหนนอกจาก
ค่ะ
ไปโรงเรียนตามปกติอยู่กับอาม่า
ครับ
อื
บ้างอยู่กับคุณแม่บ้างเวลาอยู่ด้วยกันกับคุณแม่ก็จะพูดภาษาไทยอย่างเงี้ย
ม
อ๋อ
ค่ะ
อือฮึ
ครับผม
อาศัยว่าบางทีแบบถ้าแม่ไม่ว่างก็จะฝากเพื่อนๆช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้าง
แล้วโรงเรียนที่น้องเรียนโรงเรียนอะไรอะคะเป็นโรงเรียนไทยไหมคะ
ว่า เป็นโรงเรียนสองภาษาค่ะ
สองภาษาอืม
ค่ะค่ะ
อืม
แต่ก็มีภาษาไทยด้วย
มีภาษาไทยค่ะ
อ๋อ
หลักๆภาษาไทย
เห็นว่าคุณพ่อน้องดุมาก จริงปะคะ
เขาจะดุในกรณีที่ถ้า ระเบียบ
ครับ
ไร้ระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไร้ระเบียบเรื่องอะไรบ้างคะอย่าง
อ๋อ
เช่นนั่งทานอาหารแล้วลุกออกจากโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
เช่น อื
อ๋อไม่
เลย
ม
ได้เลยคุณพ่อจะมี
ต้องจนกว่าจะทานให้เสร็จเงี้ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วน้องเมลิกรู้สึกว่าคุณพ่อดุไหมฮะน้องเมลิกครับ
พ่อดุ
คุณ
ป๊าป๊าดุไหม
ไหมฮะ
พ่อดุไหม
ดุไหม
ไม่ดุ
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 รู้สึกว่าไม่ดุ
ค่ะ
นี่เขาบอกไหมว่าเขาอยากเป็นอะไรตอนนี้
นี่
โอ้อยากเป็นอะไรนี่เปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ
เหรอ
<laughs>
<laughs> อีกวันหนึ่งอยากเป็นคนเก็บขยะอีกวันอยากเป็นพนักงานดับเพลิง
ครับผม
อีกวันอยากเป็นตำรวจ
นี่เป็นอยากเป็นคนล้างรถด้วย
นี่เป็นพนักงานล้างรถ
เป็นพนักงานล้างรถ
เมลิกชอบเช็ดรถเหรอครับชอบไหมชอบไหม
แม่ใครล้างรถ
ชอบ
ชอบล้างรถอ๋อ
<laughs>
เอ๊ะทำไมวันนั้นแล้ววันนั้นที่น้องเดินเข้ามาบอกว่าอยากเป็นคนเก็บขยะเพราะอะไรฮะน้องเขาไปเจออะไรมาหรือว่ายังไงฮะ
เขาพอดีคนมาเก็บขยะหน้าบ้านนะคะแล้วเขาขับรถบรรทุกคันใหญ่ๆเขา
ครับครับ
ครับ
บอกเขาอยากเป็นบ้างเพราะได้ขับรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋
อ
ค่ะเขาจะ
อ
ืม
ชอบเรื่องรถมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
อ๋ออยากเป็นนักแข่งรถไหมครับเมลิก
เอาไหม
อยากไหมเมลิก
อยากไหม เฮ้ยกลัวชนกลัวชน
โกชน
กลัวชน
แล้วอยากวันนี้อยากเป็นอะไรเมลิวันนี้อยากเป็นอะไร
นั่งตัวตรงๆอ่ะวันนี้อยากเป็นอะไรคะบอกพี่วูดดี้ก่อน
วันนี้อยากเป็นอะไร วันนี้ผมไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังตกลงกับตัวเองไม่ได้วันนี้ ว่าอยากเป็นอะไร
แล้วน้องเมลิกมีพี่น้องไหมคะ
ไม่มีค่ะเป็นลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวแล้วจะมีคุณแม่อยากมีน้องอีกไหมคะ
ลูกคนเดียว
คงไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
คงเลี้ยงเขาคนเดียวแล้วก็ดูแลให้ดีดีกว่าค่ะ
อืม
จริงๆคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยจะต้องย้ายไปอยู่ตุรกี
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเรื่องข้อมูลใช่ไหมก่อนที่เขาเล่นละคร
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ให้คุณแม่เล่าให้ฟังดีกว่าคือ
อือฮึ
เตรียมตัวจะย้ายไปอิสตันบูลแล้วหรือเปล่าครับตอนนั้น
ใช่ค่ะใช่
แล้วยังไงนะฮะถึงไม่ได้ไป
ก็จองตั๋วไว้แล้วค่ะ7 มีนาคมจำได้ว่าปี 2555ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จะกลับที่นู่นแล้วประมาณปี54ปลายเดือนนะคะธันวาค่ะ
อืม
ก็มีคุณอุผู้จัดการนะคะเขาโทรมาบอกว่า น้อง กำลังเหมือนกับว่าเขา election กันว่าเรื่องรูปอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไปแสดงเป็นวันเฉลิมน้องเข้ารอบ
ครับ
อืม
แล้ว
อืม
เดี๋ยวจะโทรกลับมา confirm ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขาเลือกน้องพอดี
อืม
อืม
ไปถ่ายก็รับเพราะว่าคิดว่ายังเด็กอยู่
ครับ
น่าจะถ่ายแค่วันสองวัน
ค่ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปใช้เวลากี่วันคะ
เป็นเดือนค่ะ
อ๋อปรากฏเป็นเดือนเลย
ก็เลยไม่ได้ไป
ก็เลย
ตุรกีเลย
ยังไม่ได้กลับเลยค่ะมีแต่ไปเยี่ยมคุณย่าบ้าง
ค่ะ
อ๋อ
บินไปเยี่ยมบ้าง
คือตอนแรกจะย้ายไปแล้ว
จะย้ายกลับไปค่ะเพราะคุณพ่อมีงานที่นู่น
อ้าวแล้วคุณพ่อบอกทางนู้นว่ายังไงฮะ
อ๋อ
ก็ต้องลาออก
ลา
จากที่นู่น
โอ้โฮ
ออกเลย
แล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ
ลาออกเลยเหรอครับ
ค่ะ
เพื่ออนาคตของลูก
เพราะว่าช่วงหลังจากที่ละครจบแล้วน้องยังมีงานเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือตั้งแต่วันนั้นที่รับละครเป็นวันเฉลิมและทุกวันนี้ก็ยังคงมีงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ช่วงละครใหม่ๆมันจะเป็นช่วงหนึ่งค่ะแต่ช่วงนี้จะซาซาลงตั้งแต่น้องเข้าโรงเรียน
ค่ะ อื
อ๋
ค่ะ
ม
อคุณแม่ก็อยากจะให้โฟกัสเรื่องเรียนมากกว่าด้วย
ค่ะ
ด้วยค่ะเหตุผลหนึ่งด้วยอีกเหตุผลหนึ่งคือคิดว่าน้องน่าจะต้อง ฝึกเรื่องระเบียบวินัย
อืม
มากกว่านี้แล้วก็เรื่องการเข้าสังคมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อ๋อ
เพื่อที่จะได้พร้อม
เมลีครับเมลี ดื้อไหมดื้อไหม
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
มีระเบียบไหมมีระเบียบไหม มีระเบียบไหมมีไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้
<laughs> นั่งพิงหมอน
นะครับให้คุณแม่แชร์เทคนิคในการเลี้ยงลูกหน่อยดีกว่าเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยการเข้าฉากอย่างนั้นก็ต้องมีสมาธิบ้างแหละใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
เห็นบางทีอาจจะไม่ได้ฟังเราอาจจะแค่อายแต่ว่าเวลาในการทำงานเนี่ยแม่สอนลูกยังไง
เน้นการพูดคุยก่อนค่ะก่อนเข้าฉากตอนนั้นน้อง2
ครับ
ขวบ 2 เดือนอาจจะยัง พูดอะไรไม่ได้มากไทยมั่งอังกฤษมั่งตอนนั้นน้องยังไทยไม่ได้เลย
ครับ
ช่วงที่ถ่ายค่ะ
อืม
ก็ จะคอยบอกว่า เดี๋ยว มามีส่งลูกไว้ตรงนี้นะกับดาราคนนี้เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะกลับมารับ
อ๋อ
ไม่ต้องกังวล
อืม
ครับ
ค่ะ
คือจะบอกแค่นั้นค่ะอันนั้น
อืม
แต่เขาอยู่จริงๆนะ
คือน้องเขายัง
อืม
เขาก็จะแบบ5 4 3 2แล้วมันเหมือนกับก็แปลกๆค่ะเขาก็เงียบๆไปเองอะไรอย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆเพราะตอนเข้าฉากเรายังกลัวเขาจะร้องไห้เลยไม่มีน้ำตาสักหยดไม่ร้องหาแม่เลย
อ๋อเทคนิคก็คือไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวแม่กลับมา <laughs> ลูกแสดงเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะมีดาราในฉากคอยดูแลไง
อ๋
อย่างเช่นคุณ
อย่างตอนนั้นเขาเล่นเป็นลูกเราอย่าง
อ
โยทศวรรณเนี่ยค่ะก่อนจะส่งให้เขาอุ้มเนี่ยค่ะก็จะบอกว่าเดี๋ยวอยู่กับคุณป้าก่อนนะครับเดี๋ยวหม่ามีมารับเดี๋ยวเสร็จแล้วหม่า
เงี้ยเราก็ดูแล
เออ
มีมารับ
อ๋
อืม
เออ
อ
เขาก็จะมองแล้วเขาก็จะนิ่งๆ
ค่ะ
เออเมลิกเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเมลิกอยู่ในฉากกับพี่วูดดี้ก่อนนะเมลิกเมลิกเมลิก
ค่ะ
เมลิกอยู่ด้วยกันไหมฮะ
อยู่นะ stay here โอเคอยู่นี่โอเค อ่ะโอเคด้วย
โอเคโอเค
อ๋อ
บอกแม่ไว้นะ
โอเคแต่ทำไมเขินล่ะ
โอเค
แม่
ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะของน้องเมลิกซึ่งเราก็ได้เห็นตอนเล็กๆตอนนี้เริ่ม
ครับผม
ครับ
โตเป็นหนุ่มแล้วหล่อด้วยนะคะเดี๋ยว
ครับ
ครับ
อนาคตคิดว่าคงจะมีผลงานให้เราได้ดูกันแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่อ้วนนะ
ครับ
ขอบคุณนะครับแม่
คะแล้วก็น้องเมลิกนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไหว้ไหว้ไหว้
เก่งมาก
น่ารักอ่ะตื่นได้แล้วครับเมลิกครับเดี๋ยวเราต้องออกไปแล้วครับ
นะ <laughs> ตื่นได้แล้วตื่นแล้วครับ
รอเชียว
หล่อมาก
นี่ หน้าเท่เนาะ
ใช่
หน้าเทฮะ
แคบไปที่หน้านิดหนึ่งนี่หน้าเท่จริงๆคิดว่า20กว่าเล่นเป็น
นี่
คู่จิ้นธัญญาเลยเหรอ
ฮะ